บ้าบอ นี่คือรองเท้า Air Force สีขาว แต่ไม่ขาวอย่างที่คิด ทุกคนเคยเห็นกันไหมกับรองเท้า Air Force 1 สีขาวธรรมดาที่สามารถเปลี่ยนสีได้เอง คู่นี้เลยนะฮะ นี่ก็คือตัว Air Force 1 UV Reflect เป็นรองเท้าที่สามารถเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ได้ โห บ้าบอ นี่แบบ ไม่ชอบก็บ้าแล้วอะ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่านะฮะ ตัวกล่องรองเท้านะฮะจะมีความปกติทั่วไปเหมือนรองเท้า Air Force ทั่วไปเลยนะ แต่ว่าที่แตกต่างคือตรงนี้ นี่ อันนี้ก็คือตัวรองเท้าเห็นปะถูกเก็บอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรถุงฟอยล์แบบซิปล็อกอะเพื่อป้องกันอากาศเข้าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอักษรที่เขียนแบบว่าบรรยายเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้นะฮะ เป็นหลายภาษามากเลยจะมีตั้งแต่ภาษาสเปน อังกฤษ อินโด มาเลไทย ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย แล้วก็ภาษาไทยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับผมหลังจากที่เราดูรองเท้าคู่นี้กันแล้วนะ มา unbox กันต่อ นี่ โอ้โห โอเคครับผม ผมแกะแล้วนะ หลังจากที่แกะมาปุ๊บ โอ้กลิ่นแบบกลิ่นรองเท้ามันค่อนข้างแบบ มันยางยังไงไม่รู้ มันเหมือนแบบเราอยู่ในโรงงานผลิตยางอะ่ะ โอ้โหกลิ่นแรงมาก ตัวรองเท้าจะถูกห่อหุ้มด้วยเนี่ย ด้วยกระดาษชั้นหนึ่งนะครับผม โอ้ ดูห่อมาอย่างดีมาก โอเค เรามาดูรองเท้าเลยดีกว่า ตัวรองเท้าเนี่ยจะเป็นสีขาวจั๊วะนะ คู่นี้อย่างที่พูดไปในต้นคลิปนะฮะว่าเป็นรองเท้าที่เปลี่ยนสีได้ด้วยตัวเอง ก็คือถ้าเกิดโดนอากาศ โดน UV อะไรเงี้ยปล่อยไว้นานๆ โดนความร้อน สีมันจะเปลี่ยนจากสีขาวจั๊วะนะฮะ จะเปลี่ยนเป็นสีแบบ อะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่าเราไม่ชัวร์เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยดีกว่าสำหรับรองเท้าคู่นี้มันเขียนว่า Swoosh แถบหลังแล้วก็ลิ้นรองเท้านะฮะของ Air Force 1 S เนี่ยมีพื้นผิวที่ตอบสนองต่อรังสี UV และความเข้มข้นของสีเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปขึ้นอยู่กับสภาพของสิ่งแวดล้อมประมาณ 8 ชั่วโมงนะฮะหลังจากที่มันสัมผัสกับแสง UV เนี่ยหมึกสีจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงต่อไปก็คือเหมือนว่าถ้ามันโดนแสงหรือโดนอากาศภายใน 8 ชั่วโมงแล้วนะ มันจะไม่เปลี่ยนสีอีกก็คือจะแบบเป็นสีนั้นเลย แต่ว่าไม่ชัวร์ว่าจะเป็นสีแบบเข้มหรือว่าอ่อนนะฮะสีสันสุดท้ายเนี่ยของผลิตภัณฑ์จะมีความแตกต่างกันแต่ละชิ้นมันจะไม่เหมือนกันนะแล้วก็เราไม่สามารถไปเทียบกับของเพื่อนที่มีเหมือนกันได้นะ เพราะว่าสีมันจะไม่เท่ากันรองเท้าแต่ละคู่นะฮะจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมของ UV ที่สัมผัสกับรองเท้าและถาดใส่สวูทเพื่อทำน้ำแข็ง เราเปลี่ยนสีได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าคู่นี้ไม่ใช่ของผมนะฮะ ถ้าเป็นของผมนะผมจะจับมาปั๊บแบบเปลี่ยนสีให้ดูต่อหน้าต่อตาเลยว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นยังไง สีที่เปลี่ยนมาแล้วจะเป็นแบบเนี้ย นั่นแหละ ก็จะมีการเปลี่ยนนะฮะ ตรงนี้อาจจะเป็นสีเหลือง นี่อาจจะเป็นสีฟ้า ตรงพวกรูรอยเชือกเนี่ยอาจจะเป็นสีม่วง ส่วนสวูดเนี่ยอาจจะกลายเป็นสีม่วงหรือสีชมพูก็ได้นะ ส่วนตัวนี้อาจจะเป็นสีเหลืองเหมือนกัน อาจจะเป็นเหลืองมัสตาร์ดประมาณเนี้ย แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นสีฟ้านะ คู่นี้จะมีการแบบเปลี่ยนสีที่แบบเราคือลุ้นน่ะ เขาเรียกว่ารองเท้าที่ซื้อมา random สีจริงๆ ก็ต้องมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นสียังไงสำหรับสาวๆนะผมแนะนำว่ารองเท้าคู่นี้เป็นคู่ที่น่าสนใจมากเพราะว่าสีพื้นที่มาให้อ่ะก็เป็นสีขาวล้วนนะฮะเป็นหนังปกติทั่วไปของ Air Force One ตัวสายก็เป็นสายสีขาวแล้วก็ริมรองเท้าเนี่ยจะเป็นโลโก้คำว่า Nike Air Air Force ใช่ป่ะก็จะเป็นสีดำส่วนด้านหลังก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือตรงนี้เลยเนี่ยจะเป็นเหมือนพลาสติกใสเป็นคำว่า Air Force One นะฮะเป็นสีฟ้าคือแบบ มันดูสวยดีอะแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยจะเป็นกัมนะพื้นเป็นกัมสีฟ้าแบบฟ้าอ่อนๆที่แบบเฮ้ยมันสวยอะไม่รู้จะบอกไงแต่ว่ามันมีความแบบน่ารักดีแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับผมสำหรับคู่นี้รองเท้าคู่นี้ก็ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะแต่ว่าสำหรับคนที่แบบหน้าเท้ากว้างก็เพิ่ม 0.5 นะครับผมสำหรับคู่นี้ ผมว่าเป็นคู่ที่น่าเล่นมากแล้วก็ราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,200 มั้ง น่าจะใช่นะแต่ว่าราคา resale ตอนนี้คือโดดไปไกลมากบอกเลยนะครับผมคู่นี้ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 แล้วนะจ๊ะคู่นี้ สาวๆคนไหนที่แบบ แบบลังเลอยู่ว่าจะเอาไม่เอาถ้าเกิดชอบก็จัดไปเลยนะฮะแล้วก็ต้องไปลุ้นกันนะว่าจะได้สีอะไรแต่มันก็ดูเป็นแบบคู่ที่น่าเล่นดีผมว่าคู่นี้แบบตอบโจทย์สาวๆมากไซส์นะฮะจะมีถึงไซส์ 44 แต่ว่า จะหายากหน่อยตั้งแต่ไซส์ประมาณ 40 ถึง 44 จะหายากมากสำหรับผู้ชายแต่ถ้าเกิดเป็นไซส์แบบเล็กๆของผู้หญิงอ่ะถึง 36 ก็ยังมีขายแบบทั่วไปนะฮะแต่ว่าอาจจะต้องไปดูตาม resale เพราะว่าผมมั่นใจว่าราคาป้ายคนกว้านซื้อไปหมดแล้วแน่ๆสาวๆคนไหนที่ได้ไปเนี่ยแบบต้องปลื้มแน่เลยแบบโอ้สีนี้มันสวยอ่ะแต่ว่าผู้ชายก็ใส่ได้นะจริงๆไม่ได้เป็นแบบแค่ผู้หญิงผู้ชายใส่ก็เท่ได้เหมือนกันนะกับคู่นี้ลืมบอกไปว่า insole นะฮะของคู่นี้เนี่ยจะเป็นสีฟ้านะจะเป็นสีฟ้าเหมือนสีฟ้า UNC เลย แล้วก็จะเป็นโลโก้ Nike Air นะครับผม ส่วนข้างในก็ขาวธรรมดาทั่วไปนั่นแหละไม่มีอะไรน่าสนใจนะฮะคู่นี้ก็จะมีตัว นี้มาให้เหมือนกันคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่น่าเล่นมาก ซื้อมาแล้วแบบแถมเปลี่ยนสีได้อีกอะมันคือความเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ประมาณนั้นเลย ขนาดผมเห็นเองอะยังอยากได้เองเลยคู่เนี้ยแล้วไงถ้าทุกคนชอบคู่นี้นะฮะหรือสนใจคู่นี้ก็ช่วยคอมเมนต์คุยกันได้เลยว่าสนใจไหมชอบหรือว่าใครที่มีแล้วก็สามารถมาแชร์ให้กันฟังได้นะฮะว่าเป็นยังไงสำหรับคนที่ได้คู่นี้ไปแล้วสีออกมาเป็นแบบไหนอะไรแบบเนี้ยไงเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ผมต้องไปแล้วกับการมา unbox หรือเรียกว่าป้ายยาดิประมาณนั้นแหละผมต้องไปแล้วสำหรับวันนี้บ๊ายบาย